สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมประจำวันที่ สิบถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ภาพรวมนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ มีความคิดความอ่าน มีความมั่นคงลงตัวในตัวเองนะคะ สัปดาห์นี้ก็ดึงดูดความสมบูรณ์ ความสุขความสำเร็จเข้ามาด้วย ในเรื่องของการงานนะคะ ภาพรวมช่วงนี้อาจจะมีการที่ต้องขวนขวายหรือทำงานอย่างยากลำบากสักนิดนะคะ หรือมีอุปสรรคให้ต้องฝ่าฟัน แต่ว่าปลายทางนะคะ ก็จะมีรางวัลหรือมีความสำเร็จที่รออยู่ สัปดาห์นี้เด่นในเรื่องของอาชีพค้าขายนะคะ อาชีพบริการ หรือท่านที่เป็นลูกจ้างลูกน้องนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับผิดชอบงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้มีทรัพย์มากขึ้นด้วย สัปดาห์นี้ยังเกี่ยวข้องกับผู้อุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นเพศชายหรือเป็นผู้ใหญ่ บางรายเกี่ยวกับคนต่างชาตินะคะ ที่จะเข้ามาสนับสนุนชาวกุมได้ เรื่องของการเงินช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ มีความขยันมากขึ้น ก็จะสร้างสรรค์งาน สร้างสรรค์เงินได้เพิ่มขึ้นด้วย สุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความเครียดนะคะ เรื่องการที่ต้องปล่อยวาง พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีการดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นนะคะ บางรายอาจจะมัวยุ่งๆกับเรื่องของการเงินการงานนะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้าง คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ การแบ่งเวลาให้ความรักนะคะ ถ้าอยากสละโสดหรือบางรายอาจจะยุ่งยุ่งเรื่องงานนะคะ อาจจะยังไม่โดดเด่น มีภาระส่วนตัวอยู่ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้บางคู่ก็อาจจะห่างเหินกันสักนิดนะคะ หรือติดต่อสื่อสารกันน้อยลงนะคะ ก็อาจจะต้องแบ่งเวลาให้กันและกันนะคะ ทำให้ความรักหวานชื่น บางคู่ก็มีเรื่องของทรัพย์ เรื่องของเงินบางอย่างนะคะ ที่ต้องตัดสินใจร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ